ครับนี่ครับจะเป็นชุด เครื่องไฟ ในนามบริษัทวอเทคนะครับ ชุด 20 ดอก ขอแก้ไขข้อมูลนะครับ จะหันชนกับดอดิตนะครับไม่ใช่นครเมื่อกี้ในคลิปก่อนเราพูดว่าเราจะชนกับนคร ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ จะเป็น ของดอดิตแต่น่าจะเดินทางมาแล้วแต่ยังมาไม่ถึงเพราะตอนนี้เพิ่งจะ 10 โมงประมาณ 10 โมง อันนี้ครับวอเทค ก็ไม่รู้ว่าจะระบบ ตั้งห่างสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเย็นนี้สัก 4 โมงเราจะมาดู มาฟังอีกทีนึงมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง อันนี้ครับทางของส.อินเตอร์ก็ ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย มีขนานอีกหนึ่งจอนะครับเป็นขวัญใจบ้านนา ดอกลำโพง SA 48 ดอกฮอนปากแต่ 24 ปาก นี่ครับวัดว่าเอ็นเราจะต้องมีต้นตาล ดู อุปกรณ์นะครับ จะพามาดูฮอน เป็นฮอนปากแต่ มันแน่ครับเย็นนี้ งานดีๆอย่างนี้ นานๆมีทีครับ ใครไม่มาถือว่าพลาด